กรุ๊ปเลือดไหนที่มีความเสี่ยง Long COVID มากที่สุด วันนี้มาหาคำตอบกันค่ะ Diaz-Salazar และคณะจากสเปนนะคะ ได้มีการเผยแพร่วารสารการแพทย์เกี่ยวกับโรคติดเชื้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีการศึกษาในกลุ่มตัวอย่างที่เคยได้รับเชื้อโควิดนะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน พบว่า สามสิบหก คนมีปัญหาเกี่ยวกับอาการ Long COVID และพบว่าผู้ที่มีกรุ๊ปเลือด O นะคะ มีความสัมพันธ์กับปัญหา Long COVID อะค่ะ อย่างมีนัยสำคัญเลย โดยพบว่ามีความเสี่ยงมากกว่าถึง หก เท่า แม้ว่าการศึกษาดังกล่าวนะคะ จะเป็นการศึกษาในกลุ่มประชากรที่ยังเล็กอยู่อะค่ะ แต่ว่าผลการศึกษาก็ค่อนข้างน่าสนใจที่จะแบบนำไปศึกษาต่อในอนาคตต่อนะคะ ว่ากรุ๊ปเลือด O นะคะ จะมีความเสี่ยงที่จะเป็น Long COVID มากที่สุด แต่กรุ๊ปเลือดอื่นๆก็มีความเสี่ยงเช่นกันค่ะ ดังนั้นหมอแนะนำให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ติดเชื้อก็จะดีที่สุด แต่หากติดเชื้อแล้ว แนะนำให้รักษาอาการจนหายสนิท เพื่อลดความเสี่ยงในการเป็น Long COVID นะคะ หากใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Long COVID หรือมีความกังวล สามารถปรึกษา Poonrada Yathai ได้เลยนะคะ